พระไตรปิฎกกัณฑ์ที่สิบหกคัมภีร์อังคุตตรนิกายอัฏฐกนิบาตว่าด้วยความอัศจรรย์ของหัตถกะ อาละวกะ ลำดับนี้ก็จะได้กล่าวใน ธรรมัฏฐาธิบาย ในอรรถาธิบายว่าสังคหวัตถุทั้งสี่นั้นได้แก่ทานคือการให้ปันหนึ่ง ปิยวาจาการกล่าวถ้อยคำอันเป็นที่รักหนึ่ง อัตถจริยาการประพฤติให้เป็นประโยชน์คือการช่วยทำกิจที่เกิดขึ้น ให้สำเร็จไปหนึ่ง สมานัตตาความเป็นผู้มีตนเสมอคือความไม่ถือตัวหนึ่ง ทั้งสี่อย่างนี้ต้องเลือกใช้จึงจะได้ผลดีไม่ใช่ว่าจะต้องสงเคราะห์บุคคลหนึ่งพร้อมทั้งสี่อย่าง เมื่อเห็นว่าผู้ใดควรสงเคราะห์ด้วยการให้ปันเราก็สงเคราะห์ผู้นั้นด้วยการให้ปัน ผู้ใดเราสมควรที่จะสงเคราะห์ด้วยถ้อยคำอันเป็นที่รักเราก็สงเคราะห์ผู้นั้นด้วยถ้อยคำอันเป็นที่รัก ผู้ใดเราควรสงเคราะห์ด้วยการช่วยทำกิจธุระเราก็สงเคราะห์ผู้นั้นด้วยการช่วยทำกิจธุระ ผู้ใดเราควรสงเคราะห์ด้วยความไม่ถือตัวเราก็ควรสงเคราะห์ผู้นั้นด้วยความไม่ถือตัวคือกินร่วมดื่มร่วม คือกินร่วมดื่มร่วมนั่งร่วมกับผู้นั้นเป็นต้น หมายความออกไปอีกชั้นหนึ่งว่าเมื่อเราเห็นว่าผู้ใดเป็นคนขาดแคลนสิ่งใด เมื่อเราพอจะให้ปันสิ่งนั้นแก่ผู้นั้นได้เราก็ควรให้ปันสิ่งนั้นแก่เขา เมื่อเราเห็นว่าผู้ใดไม่ขาดแคลนสิ่งใดไม่จำเป็นที่เรา จะต้องให้ปันสิ่งของ หรือว่าให้ปันสิ่งใดเราก็ควรสงเคราะห์ผู้นั้นด้วยถ้อยคำน่ารัก หรือด้วยการช่วยกิจธุระหรือด้วยความไม่ถือตัวอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วแต่เราจะเห็นว่าสมควร เมื่อเราเห็นว่า ผู้ใดเราควรสงเคราะห์ด้วยถ้อยคำที่ถูกหูถูกใจ เป็นต้นว่าแม่เอ๋ยพ่อเอ๋ยพี่เอ๋ยน้องเอ๋ยเราก็สงเคราะห์ผู้นั้นด้วยถ้อยคำอันเป็นที่รักก็คือพูดให้กำลังใจเขานั่นเอง คือพูดกับผู้นั้นด้วยถ้อยคำอ่อนหวานเป็นที่ถูกหูถูกใจ ถ้าเราเห็นว่าผู้นั้นไม่ชอบถ้อยคำอันเป็นที่รักชอบแต่ให้ช่วยกิจการเราก็ช่วยกิจการเขา ด้วยกายหรือวาจาหรือความคิดความเห็นอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเราเห็นว่าผู้นั้นไม่ชอบ ให้ช่วยกิจการหรือ ไม่มีกิจการที่เราจะต้องช่วยเราก็สงเคราะห์ผู้นั้นด้วยความไม่ถือตัว ก็คือด้วยการที่ทำตัวให้เสมอกับเขาด้วยกินร่วมเขานั่งร่วมเขาเป็นต้นนะผู้เป็นบัณฑิตต้องเลือกใช้สังคหวัตถุทั้งสี่นี้อยู่เสมอ จึงได้รับความเป็นผู้ใหญ่และความยกย่องสรรเสริญ สังคหวัตถุทั้งสี่นี้เป็นของสำคัญมากหากโลกไม่มีสังคหวัตถุทั้งสี่นี้ต่อกันแล้ว โลกก็เป็น อยู่ไม่ได้พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงไว้ว่าถ้าโลกขาดสังคหวัตถุทั้งสี่นี้แล้วโลกก็เป็นไปไม่ได้เปรียบเหมือนเกวียนหรือรถที่ขาดลิ่มหรือหมุดก็ไปไม่ได้ฉะนั้น ถ้าสังคหวัตถุทั้งสี่นี้ไม่มีในระหว่างมารดาบิดากับบุตรธิดาแล้ว มารดาบิดาก็จะไม่ได้รับความนับถือความสักการะบูชาจากบุตรธิดาเลยเพราะฉะนั้น ผู้ที่เป็นมารดาบิดาจึงควรสอดส่องอยู่เสมอว่าบุตรคนไหนเราควรสงเคราะห์อย่างไรก็ต้องสงเคราะห์อย่างนั้น คนไหนเราควรสงเคราะห์ด้วยการให้ปันต้องให้ปัน คนไหนเราควรสงเคราะห์ด้วยถ้อยคำอันเป็นที่รักคือคำอ่อนหวานก็พูดด้วยถ้อยคำอ่อนหวานต่อผู้นั้น ผู้ใดเราควรสงเคราะห์ด้วยการช่วยกิจธุระเราก็ต้องช่วยกิจธุระของผู้นั้นผู้ใดเราควรสงเคราะห์ด้วยการไม่ถือตัวเราก็ต้องไม่ถือตัวต่อผู้นั้นคือนั่งร่วม กินร่วมพูดคุยทักทายปราศัย เป็นกันเอง นะ ผู้ใดเราควรสงเคราะห์พร้อมทั้งสี่อย่างก็ต้องสงเคราะห์ผู้นั้นพร้อมทั้งสี่อย่างจึงจะเป็นการดีอย่าถือว่าเราเป็น มารดาบิดาเขาเราจะทำอย่างไรก็ได้เราจะให้ปันหรือไม่ให้ปันก็ได้เราจะกล่าวถ้อยคำอ่อนหวานหรือไม่อ่อนหวานก็ได้ เราจะช่วยเหลือหรือไม่ช่วยเหลือก็ได้เราจะถือตัวหรือไม่ถือตัวก็ได้อย่าถืออย่างนี้เป็นอันขาด เพราะถ้าถืออย่างนี้จะไม่ได้รับความรักนะความนับถือ ความตอบแทนบุญคุณจากบุตรธิดาเพราะไม่มีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวน้ำใจบุตรธิดาให้เกิดความรักความเคารพนับถือจะเสียใจว่าเราเลี้ยงลูกไม่มีประโยชน์ลูกของเราไม่รู้จักบุญคุณเหมือนลูกของผู้อื่นดังนี้ ก็สิ้นเนื้อความในเทศนากันนี้เพียงเท่านี้ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลายผู้สดับรับฟังด้วยเทอญ